โอ้โห สมปรารถนา นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ 7 วันแรกของปี 67 ต้องบอกเลยชีวิตจะประสบความสำเร็จและสมปรารถนา โอ้โห ต้องบอกเลยว่า 7 วันนี้เป็น 7 วันที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสสมหวังดังปรารถนา มีโอกาสว่าจะมีอำนาจ วาสนาและบารมี เป็นไปได้เหลือเกินว่า 7 วันแรกคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเริ่มต้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้ามากขึ้น หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะมีโชคลาภมีสิ่งดีๆ มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ พรใดที่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ พรใดที่อธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานไว้ขอไว้มีโอกาสสำเร็จผลภายใน 7 วันเนอะ มีโอกาสว่าการงานจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเริ่มต้นในตำแหน่งงานใหม่ หรือหากทำงานใหม่มีโอกาสได้เริ่มงานในช่วงเวลานี้ 7 วันนี้ หรืออาจจะได้ข่าวในเรื่องของการงานภายใน 7 วันนี้ ส่วนถ้าเกิดทำธุรกิจธุรกิจเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ มีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จอาจจะมีใครทำคอนเทนต์อาจจะคลิปเป็นไวรัลเป็นกระแสนะอยู่ในกระแสหรือติดเทรนด์เนอะ มีโอกาสเหลือเกินว่าใน 7 วันนี้ปังปุริเยวาตานาเบะไอโกะแน่นอนนะ